สวัสดีครับสวัสดียายสายนะครับผมวันนี้ก็มาตามแนวทางต่องวดของคุณยายเนาะรอบก่อนก็มาถ่ายแต่ว่ายังไม่ได้เลขเนาะยายเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ยังไม่ได้เลย
เออรอบนี้ได้แล้ว
โอ้ก็ได้แหละฝันแหละก็ฝันอย่างนี้แหละฝัน <laughs>
เออ เออเดี๋ยวนี้ยายฝันแม่นเลยดิยายบอกถูกมากี่งวดแล้วนี่ยายได้นับไหม
ได้หลายงวดแล้วแต่มันได้จะสองตัว
บอกสามงวดหรือว่าสี่งวดยาย
ยายสามสี่นี่ตรงนี้แหละ
เออสามถูกสามสี่งวดติดเลยเนาะยายเนาะ
นี่ลง เออ
แต่ว่าได้สองตัว
ได้สองตัว
งวดนี้เอาสามตัวไปเลยเนาะยายเนาะ
ท่านนี่ก็ฝันว่าเห็นมันควายสามตัว แม่ลูก ลูกพี่นั่นตัวหนึ่งไอ้ลูกน้องน่ะตัวหนึ่งลูกน้อง ไอ้น้องตัวน้อยน่ะตัวหนึ่ง
อืม
คราวนี้ไอ้คนก็เห็นน่ะสามคนพี่ก็น้อง ไอ้อินไอ้ติ้งไอ้เตย ไอ้เตยเนี่ยมันเป็น หลานแต่สองคนน่ะมันเป็น พี่ก็น้อง
เป็นผู้ชายหมดเลยนี่
มีแต่ผู้ชายมืด มันเอาควายไปกินใน สวนเขาเขาออมมาไว้
อ่า
ก็เลยเขาว่าก็เลยมันก็เอาออก ก็เลยไอ้ติ้งไอ้เตยเนี่ยมันก็ว่าดูไอ้ควายสามคนพี่น้องมัน
เอาควายไปล่าม
เอาควายใส่ไปในไอ้กินไอ้ที่เขาอ้อมมาไว้นะ
อ๋อเขาอ้อมว่าไว้ยาไม่ให้กิน
เขาอ้อมยาไว้นะมันก็ยามันงามมันก็เลยเอาไปให้กิน
เออ
เลยเขาบอกให้เอาออก ไอ้เจ้าของน่ะเจ้าไอ้เจ้าของกับผู้หญิงผู้ชายก็ไม่รู้อีกรู้แต่ว่า
แต่ว่าเห็นแต่ผู้ชายสามคน
เห็นแต่ผู้ชายนี่แหละสามคนไอ้ควายน่ะสามตัว
อืม
ก็นี่ ตียังไงห้านี่
ผู้ชาย
ผู้ชาย
ห้า
5 5 3 4
เออ5 3 4 5 4 3
5 4 3
อืมก็ผู้ชายก็ห้าวัวสี่วัวกับสี่เอ้ยควายกับสี่ สามก็วัวสควายสามตัวกับสาม 5 4 3อย่างงี้ไหม
เอา
ก็ผู้ชายก็ห้าเองยาย
ตีเอาไปตีเอาไปก็ฝันอย่างนี้มันฝันยากนี่อย่างนี้ตียาก
เออมันฝันกว้างโพดเนาะยายเนาะ
มันกว้างมันยาว มันไม่คืองวดแล้วสองสามงวดนั่นไอ้มันฝันง่ายๆฝันสั้นๆแต่ก็เอาไม่ได้จักทีมันเปลี่ยนกรรมเป็นเวรน่ะ
อืม อืม อืม
ตีก็ฝันสั้นๆงวดแล้วก็ฝันแล้วว่า ฝันแบบไปอยู่ศาลเจ้าปู่เขาก็เอา เกียนไปรับใส่ยกใส่เกียนมาบ้าน
เออ
ฉะนั้นเอง มันก็ออก89
เออ
ไอ้ล่างก็78ไอ้เจน
อืม อืม
อันนี้ฝันยาวนี่นะไม่ตีสีเอาเองไปเด้อ
เออ
ตีได้ก็ได้ตีไม่ได้ยายก็ไม่ตีให้ดอก
มันตีได้หลายหลายตัวเองยายแบบนี้ฝันอย่างนี้
ตีได้มากตัวโพด
เออ
ไม่รู้จะ ว่ายังไงหรอก
อืมยายว่ามันจะออกเลขพี่เลขน้องนี่ได้
ยังว่ามันเห็นพี่กับน้องมันก็จะออกเลขพี่เลขน้องแล้ว
เออก็543เองยาย345 543
เออ
453อะไรก็ว่ามัน
3443อะไรอย่างนี้เลย
อืม4554ไป
เออ4554 4334เนี่ย
อืม
เออ
ก็จะเป็นเลขพี่เลขน้องจริงนะเพราะ
ก็ว่าก็ฝันเห็นพี่กับน้องน่ะนะ
จูงควายมาเนี่ย
เออไอ้ควายมันก็ มีพี่มีน้องมาอีกละแม่ตัวหนึ่งพี่ตัวหนึ่งน้องตัวหนึ่งนี่นะ
โอ้คนกับพี่น้องควายกับเพนพี่น้องอีก
เออ ไอ้ควายก็ แม่แล้วก็อันนี้ก็พี่อันนี้ก็มาน้องเนี่ย
อื
สามตัวคือกันนะไอ้คนก็สามตัว
ม เออคนกับสามคน
ไอ้คนก็สามคนไอ้ควายก็สามตัวเนี่ย
เออคนกับเป็นพี่น้องควายกับเป็นพี่น้อง
เออไอ้พี่มันก็มีไอ้แม่มันก็มีไอ้พี่มันก็มีไอ้น้องมันก็มีอย่างเงี้ย
โอ
ไอ้น้องน้อยมันอีกตัวหนึ่ง
้ อืมคือเองใหญ่
ไอ้คนก็อันนี้ก็พี่ ไอ้อินน่ะเป็นพี่ไอ้ติ้งน่ะเป็นถ้า
เออ
แต่ไอ้เต้ยเนี่ยมัน
เป็นหลาน
เป็นหลานอีกแหละไม่ใช่น้อง ไอ้พี่
เออ อันติ้งนั่นเป็นพ่อของเต้ย
เออเออ
แต่ว่าคนแรกนั่นเป็นลุงของเต้ย
ไอ้คนแรกนั่นมันเป็นพี่ชาย
พี่ชายของพ่อ
เออพี่ชายของพ่อ
เออ
ไอ้อินนั่น
ยายก็ฝันไปทั่วเลยเนาะเป็นไงไปฝันเห็นเขา
ก็ยังว่าไม่เห็นรู้เรื่องไม่เห็นอะไรไม่เคยไปพูดกันถึงซึ่งหายมันทลายปีทลายชาติแล้ว
อืม อย่างว่าเนาะคนเรามันก็ฝันอย่างงี้เนาะความฝันเนาะยายเนาะ
ยังก็ไม่เลยเห็นอะไรเลยจึงไปฝันอะไรเห็นไหนแล้วก็คุยเคยอะไรเนี่ย
เออ เออ
เลื่อนไป
เออ ก็อย่างว่าเนาะยายเนาะ
โอ้
บางคนเขาก็ว่านอนหลายฝันหลาย เทวดามาบอกเราว่ายาย
นอนไหลอะไรมันนอนไม่หลับมันนอนดึกกันน่ะ
อ๋อนอนไม่ค่อยหลับนี่เออทำไมฝันล่ะงั้นยาย
เอ้ ย ง่ายก็รับไปคนที่เก่งอยู่น่ะมันไก่ที่เบิ่งไก่ขันก็มีนี่ละ
เออฝันจนแจ้งนี่ยาย
มันจนเก่ง ไม่เคยไปจับฝันแต่ว่าคำจักที่หรอกมันนอนไม่หลับ
อ๋อ เออ ฝันได้ชัดชามเลยยายเลขตัวนี้เนี่ย
เออก็ฝันเห็นจัดชาติเดียวไอ้ควายยังมองด้วยนะมองมองมองอ่ะ
มองมองยังไง
ไอ้ เขาคล้องไอ้คอ
โอ้ยของคอมันนะ
ไอ้ของคอมันอะที่มันกินไอ้ยามันก็ดังลงมงมง
อ๋อที่ว่ามันไอ้
เออ
คล้ายๆกันระฆังกันนี่
เออนี่เองก็เลยรู้สึก
อ๋อ
เออ นั่นเลย
เออฝันชาติชาญมันเหมือนเขายกขึ้นเกวียนนี่ยาย
ฝันคือใกล้เขายกใส่เขียนในอีวานแล้วก็รวม ยกใส่เขียนใส่ยกใส่เขียนไปก็จะปุ๋ยใส่ไปบ้านปะว่ะ
อืม
ย่าก็ไปอยู่ไอ้เลยสารตะปูนะ
ด้วยทุกวันนี้ยังจำได้อยู่เลยเนาะยายเนาะ
มันฝันสั้นๆมันก็จำได้
อืม
อันนี้กูเกือบหลงเลยนะถึงมานั่งนึกๆบอก
อืม
กูฝันดิเนี่ย
อืมถึงว่าทำไมตอนแรกบอกไม่ฝันเนาะ
ก็เลย
เดินไปเดินมาฝันจ่อย
คืนนั่น
เออ
ไอ้คืนที่มึงมานั่นแหละ
เออ
มันคืนนั่นแหละ
ตกเย็นไปฝันเลยเนี่ย
พอ ไอ้ที่มึงมาวัน นั่นแหละวันที่มัน
อ๋อก่อนเลขออกไอ้หลังเลขออกวันหนึ่งอะนี่
ถ่าย นั่นแหละค่ำลงก็เลยฝันเนี่ย
เออ
ก็นี่มาคืนมันก็ไม่ฝันอีก คืนก่อนก็ฝันไอ้คืนเดียวนั่นแหละ
ที่ก่อนก็ฝันรอบหนึ่งรอบสองมาฝันตำรวจจับเลย
เองที่นี่อันนี้ก็รู้ก็จะฝันเห็นไหนอีก
เออ
เมื่อคืนไม่ฝัน
ถ้าฝันเห็นตำรวจอีกแต่ทีนี้
ดีไปเลยไม่เห็นตำรวจก็ฝันเห็นได้กินของกินเหล้ากินยากินอะไร
เลข ถืออีกแล้วหน่อย เออก็ถือเนาะยายเนาะ
ก็ดี
เออ
ก็ฝันแล้วก็ฝันเห็นตำรวจจะมาจับไอ้เลขอยู่ในเขียนนั่นนะ
เออ
ไอ้ตำรวจหลังว่ามันก็ไม่มาคนในเขียน
เออ
มันก็บอกว่าเลขอยู่ในเขียนนะมันคือจะบอกเองเองก็
เออบอกว่าเลขตัวที่มันจะถูกอยู่ในเคียน
นั่นแหละคือจะยังไงเองก็ไม่รื้อหาของมันมาตัวกันใช่เอาตัวไหน
อืมก็เลยว่าพูดกันว่าฝันเห็นตำรวจเลขถูกแท้ๆนะเนาะยายเนาะ
ก็เลยว่ามากูฝันเห็นตำรวจจับจะมาจับกูต้องถูกอีกแล้วว่ะ
เออ
งวดนี้กูต้องถูกก็หาได้ซื้อหลายไม่ซื้อนะ
10 บาท โอ้ถ้ามีเงินนี่ได้เงินถ้าได้มีเงินนี่ถูกหลายบาทเลยเนาะยายเนาะ
ก็ไม่มีเงินนะ เงินหมด
เออยายตีเป็นตัวไหน54534กับตัวไหนนะอีกตัวหนึ่ง
534 534
สองตัวนะ
สองตัวก็3443เอ๊ะ
อ๋อ
แล้วก็453นี่เอง
สาม อ๋อวนเอานี่ยายวนเอาในนี่นะ
ก็วนเอาในนี่เดียว
เออ
ก็ดูแต่มันงวดแล้วก็ดูอ่ะก็ดูมันออกอ่ะ
มันออกเลขเบิ้ลเลขหามแล้วก็มันจะมาเลขพี่เลขน้องใหญ่ๆเลขเรียงน่ะ
ก็เองก็กลัวยังไงมันออกมันไม่เคยออกไหลกันดานอ่ะ
อืม
ออกตรงนี้ก็ดูอ่ะเนี่ย งวดแล้วก็อาจารย์ท่านพูด58 78
เออ
แล้วก็มา798เนี่ย
เออ
ว่า มาออกเที่ยงเที่ยงกันเนี่ย
อืม
มันนี่อันนี้ก็กลัวจีออกอย่างนี้นะ
คือเองยาย ให้ FC ไปกลับเอาเนาะ
เออกลับเอา
3 4 5 5 4 3
สาม เออ
4 5 3 เออกลับเอา
แล้ว เออแล้วก็3443สองตัวป่ะ
เออ เออ 4 5 5 4เนาะยายเนาะ
เออเลขพี่เลขน้อง
เลขพี่เลขน้องเอาแต่เลขพี่เลขน้องเนาะ
เออเอาแต่เลขพี่เลขน้อง
เออ53ก็อย่าทิ้งเอาเหมือนกัน
อย่าไปทิ้งเอ้ยเอาไป
อืม
มันก็ไม่หลายแล้วก็ซื้อจริงๆตั้ง20 30ตัว
อืม
ซื้อ
ระยะตีเป็นเลข13กับ14ด้านนี่ยาย
ชอบเอ๊ะ
13กับ 1
13 13 14
เออ ทำไมถึง
แต่ว่าก็ว่ากำลังวัน มีหนึ่งมีเจ็ดน่ะมันก็เจ็ด หนึ่งนี่
อืมทำไมตีเป็น13กับ14ได้
ก็ช่วยไอ้คนสามคนมันมีลูกหน่อยมันมี คุยมันมีลูกหน่อยเอง
อ๋อ
ตีหาหาไปแล้วมันฝันยาวมันก็ตียากสิ
เออ
ไม่ได้ฝันสั้น
เออ
ๆฝันยาวหน่อยนี่นะแต่มันก็ไม่ฝันอีกเมื่อคืนมันก็เงียบกิ๊บ
อืม
คืนก่อนก็เงียบกิ๊บคืนก่อนนั่นแหละฝัน
แต่
ค่อย
ฝันทีเดียวเราไม่ฝันอีกเลขมันอยู่แล้วว่ายาย
ถ้าฝันทีเดียวไม่ฝันอีกอาจจะถูกว่ะถ้ายังตีได้ถูกแหละยังตีได้ถ้าเลขออกแล้วนี่จะตีได้พวก
เออ อืม
นี่อยากเลย
ถ้าตีเลขออกแล้วตีแม่นเลยเนาะยายเนาะ
เออตีแม่นเองก็ให้หาจังหวะตีโอ้แม่นเอง
เออ เออแม่นเอง
แม่นเนาะแกเอง
ทำไม ไม่ตีไปอย่างงั้นเนาะ
เออนี่แหละมันเป็นอย่างนั้น
เออ
มันตีหลายอย่างไหน
เลขยังไม่ออกก็ตียากไงจะตีไปทางไหนเนาะยายเนาะ
โอ้ยตีหลายอย่าง
แต่ว่าเลขก็งามอยู่ได้ยาย3
เออ
4 5 5 4 3นี่นะ
ยังวะ
คือเองเนาะ
53 35 5 5 4 4 5
เออ จะไปหาซื้อลอตเตอรี่
3 4 4 3
อืม ไปหาซื้อลอตเตอรี่ก่อนเนาะยายเนาะงวดนี้
ว่าไอ้ 3 3 4
เออ
สวยนะ
สวยเนาะ
3 4
เดี๋ยวไปหาเหมา
3 4กับ35
เออ เดี๋ยวไปหาลอตเตอรี่ไปสัก2-3ใบเนาะยายเนาะ
เอ๊ะ ทำไงเว้ยก็มันฝันกินยังกล้วย
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของคุณยายเนาะเป็นความฝัน 5341314 เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะก็ฝากตามด้วยนะคะเผื่อคุณยายฝันเพิ่มเติมเนาะวันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ